วันนี้นะครับมา Walmart นะฮะดู Walmart อเมริกามีอะไรเราจะพาไปเดินเล่น Walmart กันนะฮะ Walmart อเมริกา วันนี้มาช่วงเช้าคนไม่เยอะนะครับ เปิด 24 ชั่วโมง คนที่แบบอยากจะมาเดินซื้อของถูกๆ ก็มาที่ Walmart นะครับ จะไม่เหมือน Costco เดี๋ยวมีโอกาสพาไปเที่ยว Costco วันนี้มา Walmart ก่อนว่า Walmart มีอะไร เปิดถึงดึกนะฮะ Walmart สมัยผมเป็นนักเรียนเด็กๆเนี่ยเข้าใจว่าเปิด 24 ชั่วโมง แต่ตอนนี้ไม่ละเพราะว่า ความ safety อะไรต่างๆ นี่ฮะ Walmart ช่วงเช้าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ของกินเสื้อผ้าคล้ายๆโลตัส แต่ของถูกนะฮะ ของถูก มันจะ น่าจะใหญ่กว่าโลตัสหน่อยหน่อยหนึ่งใหญ่กว่าเยอะเลย